จะกลับไปสอนหนังสือแล้วนะคะ หลังจากมีคำสั่งของสพฐให้ไล่ออก หกสิบห้า คน ที่ถูกปปชชี้มูลความผิดทุจริตในเรื่องการสร้างสนามฟุตซอลค่ะ คุณจิราพรคำพันธ์ได้ไปติดตามชีวิตของคุณครูในจังหวัดนครราชสีมาที่เขาจำใจต้องยุติอาชีพเขาค่ะ
ครูขวัญยืนอักษรคอนบุรีตั้งใจรีดชุดข้าราชการเตรียมไว้ให้สามีใส่ในวันพรุ่งนี้ในวันเปิดภาคเรียนที่สองแต่กลับเป็นวันที่คนในครอบครัวอักษรคอนบุรีไม่อยากให้มาถึงเพราะผอ.ไพฑูรย์เจ้าของชุดนี้จะใส่ไปเพื่อรับคำสั่งไล่ออกจากต้นสังกัดคดีทุจริตสนามฟุตซอลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันสิ้นสุดสถานภาพข้าราชการเรือจ้างที่ทำมาเกือบ สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็คือวันที่แกจะไป รับทราบคำสั่ง นะคะ ที่แกจะไป เซ็นรับทราบคำสั่งซึ่งก็ เซ็นรับทราบคำสั่งแล้วโอกาสที่เราจะไป โรงเรียนเนาะในตำแหน่งที่เราเป็นครู ในความรู้สึกของความเป็นครูก็ ไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ แล้วก็มาช่วงโควิดด้วยก็แกก็ไม่ได้ลานักเรียนเลยเนาะ ช่วงปิดเทอมพอเปิดเทอมวันแรกเราก็ เราก็ต้องมาเซ็นรับทราบคำสั่ง ก็ไม่ได้เจอหน้านักเรียนไม่ได้เจอหน้าลูกศิษย์
เพราะอยู่โรงเรียนผมไม่ได้เป็นผู้บริหาร ผมไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา อยู่กับลูก อยู่กับน้อง
ไม่ใช่แค่ผอ.ไพฑูรย์ที่ต้องโทษวินัยร้ายแรงแต่มีครูผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษาห้าสิบหกโรงเรียนในจังหวัดเดียวกัน
ก็ประมาณนี้ ท่านรถ
จำนวน หกสิบห้าคน
มีโอกาสกลับมาได้ใส่
ต้องถูกไล่ออกพร้อมๆกันตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ก็จะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งให้ทำอะไรก็ได้
ในข้อหาหัวประมูลเหมือนกัน
สำหรับ ชุด ราชการเนี่ยมันเป็นมันเป็นซึ่งมันเป็นข้อมูลใหม่สำหรับพวกเรานักกีฬาฟุตซอล ทั้งห้าสิบหกโรงเรียน ข้อมูลคือ สิ่งที่ ผู้รับจ้างปลอมเอกสารและนำเอกสารปลอมมา ให้เราตัดสินใจในการเลือก ในการตัดสินใจ ผูกพันสัญญา ครับเพราะว่ามันมีการสอบมันมีการ ถามจนได้ข้อมูลยืนยันว่าเอกสารปลอมนะ
นับตั้งแต่เลือกเส้นทางของครูผู้อำนวยการไพฑูรย์ยืนยันไม่คิดทุจริตภาษีประชาชนมั่นใจครูทั้ง หกสิบห้า คนเป็นเพียงนักกีฬาฟุตซอลที่กำลังถูกตัดสินให้ออกจากเกมโดยไม่เป็นธรรม
ผมรู้ตัวเองว่าสิ่งที่ กรรมการเป่านกหวีดที่พยายามจะไล่ผมออกจากสนามน่ะ ผมรู้ว่าผมเล่น ตามกติกา ผมไม่ได้เล่นตุกติก ผมไม่ได้เอาเปรียบคู่ต่อสู้ นั่นคือผมไม่ได้เอาเปรียบเจ้าของภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ผมไม่ได้เอาเปรียบนายจ้างผม ผมเล่นเต็มที่ และที่สำคัญผมเล่นตามกติกา แต่ท่านก็พยายามจะเป่านกหวีด ไล่ผมออกจากสนาม
ในจำนวนนี้จะมีครู สิบสี่ คนที่ยังอยู่ในราชการจะไม่ได้กลับไปสอนหนังสือนักเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ แม้คดีนี้จะยังไม่สิ้นสุดกระบวนการยุติธรรม นักการเมืองยังไม่ได้รับโทษตามกฎหมาย แต่ครูต้องรับโทษทางวินัย เพราะตามกฎหมายหากปปช.ชี้มูลความผิด ต้นสังกัดจะต้องดำเนินการโทษทางวินัยทันที และแม้จะมีคำสั่งไล่ออกแล้ว แต่สปท.ย้ำว่าครูยังมีสิทธิอุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการกคศ.โทษมีสามแนวทาง คือไล่ออก ปลดออก และลดเงินเดือน แต่ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานใหม่ ว่าจะมีน้ำหนักเพียงพอหรือไม่ จิราพร คำพาพันธ์ Thai pbs